สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องใบเตยพารวยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ ราคาองค์ละ100บาททุกรายการเลยนะ ซื้อ2องค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะ มีแต่แบบโอนนะคะ พี่ไม่มีปลายทางนะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุข เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนทักหาน้องเตยได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ถ้าไม่สะดวกบอกหมายเลขหนูแนะนำให้แคปหน้าพระนะ ราคาองค์ละ100บาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่2 <coughs> รูปหล่อพระสังกัจจาย ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะพี่ๆจ๋า ซื้อ2องค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะ ต่อไปรายการที่3ขุนแผน บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ถ้าไม่สะดวกบอกหมายเลขหนูแนะนำให้แคปหน้าพระให้หนูนะ หนูจะได้ส่งรูปให้พี่ถูกเนาะ สอบถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ หนูเขียนไว้ด้านบนแล้วนะ ต่อไปรายการที่4เหรียญพระเจ้าใหญ่ สวยๆเลยนะคะ ราคาถูกๆเลย สนใจปิดได้เลยนะคะ ราคาองค์ละ100บาท ซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะ แต่ถ้าซื้อ2องค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ ต่อไปรายการที่5รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆเลย ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่6หลวงปู่ทวดเตารีด โคตรสวย ปิดได้เลยนะคะ ช้าหมดอดนะ ราคาถูกๆเลย ต่อไปรายการที่7รายการที่7เป็น อะไรเนี่ย รายการที่7เป็นลีลาหลวงพ่อโบย พี่ๆดูเอากันเลยนะ ถูกใจทักหาหนูได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับ ID ไลน์อยู่ด้านบนนะ ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่8อันนี้เป็นกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ซื้อ2องค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50 บาทนะคะ สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่9หล่อโบราณหลวงพ่อทา สวยๆเลย ถูกใจปิดได้เลยนะคะ รายการที่9ต่อไปรายการที่10พระหน้าปก เก่าๆสวยๆเลย ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่11กิ่งนเรศวร สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะคะพี่ ราคาถูกๆเลย ต่อไปรายการที่12พระลีลาเนื้อดิน รายการที่12นะคะ ดูกันชัดๆในคลิปได้เลยนะพี่ ส่งรูปไปมันอาจจะไม่ชัดแบบในคลิปนะคะ สวยๆเลยนะ รายการที่12ต่อไปรายการที่13เหรียญหลวงพ่อเงิน ปี2500ต่อไปรายการที่10เท่าไหร่เนี่ย รายการที่14รายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อแอม เหรียญหลวงพ่อหอม ขออภัยด้วยนะคะ หนูอ่านผิด รายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อหอม เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่15เหรียญหลวงพ่อคูณ โคตรจึ้ง ปิดได้เลยนะคะ รายการที่15สวยๆเลย ถูกใจองค์ไหนสนใจหมายเลขไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับ ID ไลน์อยู่ด้านบนนะ ต่อไปรายการที่16เหรียญพระพรหม สวยๆเลยนะคะ ราคาองค์ละ100บาททุกรายการเลยนะ ซื้อ2องค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะ ต่อไปรายการที่17สมเด็จวัดเกศชัยโย สวยๆเลย ต่อไปรายการที่18พระกุวัดเลียบ สวยๆเลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลย ปิดได้เลยนะ รายการที่18ต่อไปรายการที่19เหรียญหลวงพ่อพรหม สวยๆเลย ปิดได้เลยนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่20หล่อโบราณหลวงพ่อรอด เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่21รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ถูกใจทักหาน้องเตยได้เลยนะ <coughs> ราคา100บาททุกรายการเลยนะคะพี่ ซื้อ2องค์ขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะ ต่อไปรายการที่22ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม โคตรจึง ปิดได้เลยนะคะพี่ บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะ ถ้าไม่สะดวกบอกหมายเลข หรือว่าพี่จำไม่ได้หนูแนะนำให้แคปหน้าพระให้หนูนะคะ หนูจะได้รู้เนาะ ต่อไปรายการที่ 23 รายการที่ 23 เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไป สวยๆเลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลย ราคาถูกๆเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อแพร อันนี้โคตรสวยเลยพี่ ปิดได้เลยนะคะ เผื่อสะดุดตาพี่ๆเนาะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ ถูกใจโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่ 25 อันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 26 เหรียญหลวงปู่ทิม ระยอง เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 27 <coughs> เหรียญชยาพิ อะไรเนี่ย พิวนิ พิวัตร พี่ๆดูเอากันเลยนะ ถูกใจโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะคะ พูดพระองค์ไหนผิด หนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหนูขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หนูไม่ค่อยทราบพระนะ ต่อไปรายการที่ 28 หน้าปกหลวงปู่ทิม สวยๆเลยนะคะ ราคาองค์ละ 100 บาททุกรายการเลยนะ สนใจทักมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 อันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่30อันนี้เป็นหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆสวยๆเลย ต่อไปรายการที่31เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แต่ละพระมีหลายรูปแบบนะคะพี่ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดได้เลยนะ ซื้อ2องค์ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะคะ ต่อไปรายการที่สุดท้ายรายการที่32เหรียญหลวงพ่อหมอ หลวงพ่อประเสริฐ สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ราคา100บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจองค์ไหนสนใจหมายเลขไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะ ราคาองค์ละ100บาทนะคะพี่ ซื้อ2องค์ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50บาทนะคะพี่ๆขา ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ผิดพลาดประการใดหนูขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เจอกัน EP หน้านะ สวัสดีค่ะ